เมื่อนักประดิษฐ์บ้านนอกสุดติสได้สร้างสุดยอดหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์ขึ้นมาโดยบังเอิญ และมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล Brian and charles 2022 หนังเริ่มในชนบทแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ตัวเอกของเรามีชื่อว่าไบรอัน เขาเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคม และมีนิสัยติดๆ แต่เขาก็เป็นถึงนักประดิษฐ์ ไบรอันชอบประดิษฐ์อะไรแปลกๆออกมาเสมอครับ เขาไม่ได้อยากประดิษฐ์สิ่งของออกมาเปลี่ยนโลกเหมือนนักประดิษฐ์ทั่วไป เขาแค่ทำมันเพื่อความสุขและแก้เหงาให้ตัวเองเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกไอเดียของเขาจะ work เพราะหลายๆ อย่างที่ประดิษฐ์ก็ล้มเหลว ตัวอย่างเช่น สิ่งประดิษฐ์สุดพิเรนทร์อย่างนาฬิกานกกาเหว่าบินได้ มันทำมาจากเศษของเก่า ซึ่งมันลงเอยด้วยการที่ไฟลุกก่อนที่มันจะบินได้ครับ ต่อมาในร้านค้าตามหมู่บ้าน จีนบอกไบรอันว่ามีบางอย่างติดอยู่ที่เท้าของเขา แต่เขาก็บอกว่ามันควรจะติดอยู่นี่แหละ เพราะมันคือตะข่ายลากรองเท้า ซึ่งมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ จากนั้นระหว่างที่ขับรถกลับบ้าน ไบรอันก็ได้พบขุมทรัพย์ของเขา นั่นก็คือกองขยะนั่นเอง เขามักได้ของไปประดิษฐ์จากสิ่งที่ผู้อื่นทิ้งแบบนี้ประจำครับ และครั้งนี้เขาก็ได้พบกับหัวของหุ่น หลังจากนึกไอเดียอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาครับ ไบรอันกลับไปที่บ้าน เริ่มอ่านหนังสือหาความรู้ จากนั้นเขาก็รวบรวมเศษชิ้นส่วนต่างๆ มาเพื่อใช้สร้างหุ่นของเขา ซึ่งพระเอกของเรานั้นก็หมายมั่นว่ามันจะเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะกันเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาหุ่นของเขาก็เสร็จสมบูรณ์ ไบรอันตื่นเต้นกับมันมาก แต่แล้วพอเขาเปิดสวิตช์มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงพยายามแก้ไขและพยายามเปิดมันอยู่หลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ภูมิใจกับสิ่งที่เขาประดิษฐ์ครับ วันรุ่งขึ้นขณะออกไปซื้อของ เขาก็ได้เจอกับเฮเซล ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นคนขี้อายเข้าสังคมไม่เก่งครับทำให้การพูดคุยกันของทั้งคู่เป็นไปด้วยความอึดอัด พวกเขาคุยเรื่องงานเลี้ยงรอบกองไฟกันนิดหน่อย ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป เมื่อไบรอันกลับมาถึงบ้าน พายุก็กำลังโหมกระหน่ำเลยครับทันใดนั้นเขาได้เห็นแสงสว่างวาบจากหน้าต่างโรงประดิษฐ์ เมื่อไบรอันเข้าไปสำรวจ เขาก็ได้เห็นบางอย่างวิ่งผ่านประตูไป เขารีบตามเข้าไปในนั้น เพราะคิดว่าจะเป็นโจร แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรครับ ซึ่งพอเขาออกมาข้างนอก เขาได้เจอกับหุ่นยนต์ของเขากำลังถือกระหล่ำปีและกำลังตกใจกลัว ไบรอันตกใจมาก เขาบอกให้เจ้าหุ่นยนต์ใจเย็นๆและวางกระหล่ำปีลงก่อน แต่เจ้าหุ่นยนต์ก็กลัวทำท่าจะวิ่งหนีครับ เขาจึงเข้าไปจับหุ่นไว้ แล้วบอกให้เข้าไปข้างในก่อน จากนั้นก็บอกให้นั่งและอย่าขยับ แต่เหมือนมันจะไม่เข้าใจภาษาของพระเอก แต่ว่าในที่สุดเขาก็กล่อมให้มันสงบลงได้ ไบรอันเหลือเชื่อกับสิ่งที่เขาสร้างมากครับ นี่มันเกินความคาดหมายของเขาเลยล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อไบรอันตื่น เขาได้เห็นว่าหุ่นยนต์กำลังพูดอะไรบางอย่าง เมื่อไบรอันเข้าไปดูทำให้ได้รู้ว่ามันท่องคำสาปมาทั้งคืน เพื่อเรียนรู้ภาษา แต่ตอนนี้มันยังพูดไม่เป็นประโยคครับ ไบรอันจึงแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้สร้าง จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันคิดชื่อ จนได้มีชื่อว่าชาว ชาวจึงแนะนำตัวเองและจับมือกัน เขายินดีมากที่ได้รู้จักไบรอัน แถมยังบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันอีกด้วย ต่อมาชาวก็เริ่มสำรวจบ้าน เขาพูดชื่อสิ่งของทุกอย่างที่เขาอ่านมา จากนั้นเมื่อทั้งสองเดินออกไปข้างนอก ชาวบอกว่าทุกอย่างมันดูสวยงามมาก แต่ไบรอันก็เตือนเขาว่าไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะที่สวยงาม เพราะโลกนี้ยังมีสิ่งโหดร้ายอีกมาก พระเอกพาชาวกลับเข้าไปข้างในบ้าน และเขาตัดสินใจว่าจะซ่อนชาวไว้จากโลกภายนอก เพราะถ้าหากมีคนรู้เรื่องชาว พวกคนไม่ดีอาจจะคิดร้ายกับเขาได้ โดยเฉพาะครอบครัวทอมมิงตัน ครอบครัวนักเลงประจำหมู่บ้านครับ คืนนั้นไบรอันพาชาวเข้านอนเหมือนพ่อกับลูก และขอให้ชาวปิดไฟตาสีฟ้าของเขา แต่ชาวทำไม่ได้ครับ วันรุ่งขึ้นไบรอันบอกชาวว่าเขากำลังจะเข้าไปในหมู่บ้าน แน่นอนว่าชาวก็อยากจะไปเหมือนกัน แต่ไบรอันปฏิเสธ มันอันตรายเกินไปและขอให้ชาวรออยู่ที่บ้าน ไบรอันไปที่บ้านของเฮเซลเพื่อช่วยเรื่องระบบน้ำประปา พวกเขาหัวเราะมีความสุขกันตอนที่กำลังหยอกนกแก้ว แต่แม่ของเฮเซลก็เข้ามาและแยกทั้งคู่ออกจากกัน เมื่อไบรอันกลับมาถึงบ้าน ชาวก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นเพื่อนของเขา และชาวก็ขอโทษที่ทำพื้นเลอะไปหมด จากนั้นชาวก็ให้ภาพวาดที่เขาวาดตัวเขาและไบรอันเพื่อนรัก เย็นวันนั้นทั้งสองเล่นปาเป้าด้วยกัน ซึ่งชาวก็เล่นปาเป้าได้เก่งทีเดียวครับ ต่อมาไบรอันต้มกะหล่ำปีเป็นอาหารเย็น ระหว่างรอทั้งคู่ก็เต้นกันอย่างสนุกสนาน แต่ชาวก็สะดุดล้มอย่างแรง แต่ดีที่เขาไม่เป็นอะไร ทันใดนั้นเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น ไบรอันปิดเพลงและพยายามบอกให้ชาวเงียบ จากนั้นไบรอันก็ไปเปิดประตู คนที่มาเป็นช่างไฟฟ้าที่ต้องการอ่านค่ามิเตอร์ ไบรอันจึงให้เขาเข้ามาครับ ช่างคนนี้บอกว่ามิเตอร์มันอ่านค่าแปลกๆ ซึ่งมันเกินปกติไปมาก ไบรอันจึงอ้างว่าช่วงนี้เขาใช้ไฟเยอะ จากนั้นก็พยายามจะล่อความสนใจช่างจากสิ่งประดิษฐ์อื่นของเขา แต่ช่างก็ได้สังเกตเห็นชายที่กำลังหลบอยู่ โดยการพับร่างกายเป็นสี่เหลี่ยม เขาถามทันทีว่ามันคืออะไร แต่ไบรอันไม่ตอบและเชิญให้เขาออกจากบ้านไปครับ จากนั้นพอช่างจากไปแล้ว ชาวก็ลุกขึ้นดีใจที่ตนเองสามารถหลบช่างได้เหมือนเด็กที่กำลังเล่นซ่อนแอบ คือจะว่าไปแล้วตอนนี้ชาวยังเป็นเหมือนเด็กอยู่ครับ ต่อมาชาวถามไบรอันว่าเขาหัดทำสิ่งต่างๆได้ยังไง พระเอกของเราจึงบอกว่าพ่อแม่เป็นคนสอนเขา ชาวจึงอยากให้ไบรอันสอนเขาทำสิ่งต่างๆ ที่ไบรอันสามารถทำได้ครับ เปรียบเสมือนไบรอันเป็นทั้งพ่อและเพื่อนในเวลาเดียวกัน ต่อมาทั้งสองได้ดูทีวีด้วยกัน ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับโฮโนลูลู ชาวอยากไปที่นั่นทันทีครับ แต่ไบรอันบอกไม่ได้นะ นายควรจะนั่งลงและกินข้าวเย็นดีกว่า เมื่อเถียงกันไปมา ในที่สุดชาวก็ยอมนั่งลง แล้วไบรอันก็เปลี่ยนไปช่องอื่น ต่อมาในร้านค้า เอ็ดดี้ทอมมิงตันกำลังเถียงกับจีนอยู่ ซึ่งเธอแค่ถามเรื่องงานเลี้ยงรอบกองไฟ แต่หมอนี้ก็เหมารวมว่ากองไฟนั้นเป็นของเขาทั้งหมด จากนั้นหมอนี้ก็หันไปเห็นไบรอันที่กำลังเลือกดูของเล่นแม่ชาว ไอเอ็ดดี้ที่ไม่ชอบพวกเนิร์ดอย่างไบรอันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยปาของใส่ไบรอันและให้เขาเก็บมันซะเมื่อกลับมาที่บ้าน ไบรอันบอกชาวว่าเขามีของขวัญมาให้ แต่เขาก็ไม่เจอชาว หลังจากตามหาอยู่พักหนึ่ง เขาก็ได้เห็นว่าชาวอยู่ข้างนอก เขาสวมกระโปรงที่ทำขึ้นมาเอง และพยายามเดินไปโฮโนลูลูตามหาความฝัน ไบรอันจึงขอให้เขากลับบ้าน และถามว่านายไม่คิดถึงฉันหรอถ้านายจะไป พอกลับมาถึงบ้านชาวก็งอแงใหญ่เลยครับทำเสียงดังตลอด ไบรอันจึงคิดว่าชาวเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนตอนนี้เขาไม่ใช่เด็กเชื่อฟังคำสั่งอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นชาวงอแงไม่อยากตื่นเขาน้อยใจไบรอันเรื่องเมื่อวานและเริ่มทำตัวเกเรไม่เชื่อฟัง ถึงแม้พระเอกจะยอมพาไปในหมู่บ้านแต่ชาวก็ต่อรองว่าเขาจะเดินไปไหนมาไหนในหมู่บ้านเอง ไบรอันจึงยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ยอมฟังเขาเขาก็จะเปลี่ยนใจไม่ให้ชาวไปด้วยแล้วชาวก็เลยต้องจำใจตกลงครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วครับค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ผ่านไปสักพักชาวก็ออกมาเขาเปลี่ยนชุดใหม่ซึ่งทำมาจากผ้าม่านเก่าๆของไบรอัน แน่นอนว่าไบรอันคัดค้านทันทีเพราะมันจะเป็นจุดสนใจมากเกินไปเหมือนชาวหลุดมาจากอดีตชาวจึงเข้าไปเปลี่ยนเป็นชุดเดิมของเขาพร้อมกับหงุดหงิดที่ไบรอันคัดค้านเขาครับ จากนั้นพอทั้งคู่ไปถึงหมู่บ้านชาวก็งอแงอีกครั้งเขาอยากจะเดินสำรวจหมู่บ้านด้วยตัวเองแต่ไบรอันก็บอกว่าเราคุยกันแล้วนะให้ชาวรออยู่ในรถนี่แหละเขาจะไปร้านค้าแป๊บหนึ่ง แต่ระหว่างที่รอเนี่ยเฮเซลก็ได้เดินมาเห็นชาวในรถพอดีครับชาวจึงแนะนำตัวจากนั้นทั้งคู่ก็ถามกันไปมาจากนั้นสักพักไบรอันก็กลับมาครับเขาตกใจที่เห็นเฮเซลพระเอกของเราจึงขอร้องไม่ให้เธอบอกเรื่องชาวกับคนอื่นซึ่งเธอก็ตกลงครับขณะที่เธอจะเดินจากไปชาก็ชวนเฮเซลไปเดินเล่นที่ทะเลสาบด้วยกันกับพวกเขาไหมเพราะชาเหมือนจะรู้ครับว่าพระเอกของเราชอบเฮเซลตอนแรกไบรอันก็เขินๆไม่กล้าเอ่ยปากชวนเองหรอกครับแต่พอชาวรบเร้าเขาเขาจึงยอมชวนเฮเซล แต่มาที่ทะเลสาบเฮเซลเธอก็ถามพระเอกว่าเขารู้วิธีสร้างหุ่นยนต์ได้ยังไงเขาจึงบอกว่าเขาใช้จินตนาการและการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับแต่ตอนคุยกันเนี่ยทั้งคู่ก็มักถูกขัดจังหวะเพราะชาวชอบทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอ แต่แทนที่เฮเซลจะหงุดหงิดเธอกลับประทับใจในตัวชาวมากครับเธอจึงบอกไบรอันว่าเขาควรจะให้คนอื่นรู้เรื่องของชาวบ้าง หลังจากไปส่งเฮเซลที่บ้านและกำลังจะบอกลากันไบรอันก็รวบรวมความกล้าขอให้เฮเซลไปเดินเล่นด้วยกันที่ทะเลสาบบ่อยๆซึ่งเธอก็ตกลงครับจากนั้นระหว่างขับรถกลับบ้านทั้งคู่ก็คุยกันว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีซึ่งระหว่างนั้นรถไถก็ขวางทางพวกเขาอยู่ครับแล้วแถวนั้นก็ได้เป็นสนามเด็กเล่นที่มีผู้คนอยู่เยอะซึ่งรวมไปถึงลูกสาวของเอ็ดดี้พวกเธอเริ่มสังเกตเห็นชาวจึงเริ่มเดินเข้าไปดูไกลๆแต่โชคดีที่พวกเขาสามารถขี่รถออกไปได้ก่อนที่พวกนั้นจะได้เห็นชาว ตกเย็นไบรอันก็โทรหาเฮเซลมาดินเนอร์ด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตกลงแต่เมื่อเธอมาถึงก็ได้เห็นว่าชาวกำลังฉุนเฉียวและมีปากเสียงกับไบรอัน ซึ่งนั่นก็เพราะชาวต้องการที่จะไปไหนมาไหนด้วยตัวเองเขาต้องการที่จะไปผจญภัยและไม่อยากติดอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตที่นี่มันน่าเบื่อสำหรับเขาไบรอันก็บอกว่าเขาเบื่อเหมือนกันหากชาวมีนิสัยแบบนี้พอเถียงกันไปเถียงกันมาก็ได้มีรถขี่เข้ามาครับซึ่งเป็นเอ็ดดี้และลูกสาวของเขาไบรอันรีบบอกให้ชาวเข้าไปข้างในแต่เขาก็ไม่ฟัง เอ็ดดี้เข้ามากร่างใส่ทั้งสามทันทีเขาหัวเราะเยาะคำพูดของชาวส่วนลูกๆก็สั่งให้เขาเต้นซึ่งชาวก็ยอมทำตามด้วยความฝืนใจ จากนั้นเอ็ดดี้ก็ขอซื้อชาวในราคา 50 ปอนด์ ไบรอันรีบปฏิเสธว่าชาวไม่ได้มีไว้ขาย ไอเอ็ดดี้ก็เลยผลักไบรอันจนล้มลงครับ ลูกๆของมันนี่ก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ ซึ่งชาวได้แต่มองดูอยู่ห่างๆ แล้วจากนั้นพวกมันทั้งสามก็กลับไป วันรุ่งขึ้นไบรอันไปหาเฮเซล เขาบอกว่าเขารู้สึกอายและขายหน้ามาก ที่เธอเห็นเขาถูกเอ็ดดี้รังแก จากนั้นเขาชวนเธอไปดินเนอร์ที่บ้านอีกครั้งชดเชยเรื่องเมื่อวาน แต่พอมาถึงพวกเขาก็เห็นว่าบ้านถูกงัด ทั้งสองจึงพยายามค้นหาชาวในบ้าน แต่ก็หาไม่เจอครับทำให้ไบรอันโทษตัวเองที่ปล่อยชาวไว้ตามลำพัง และเขาก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของเอ็ดดี้ ทั้งสองจึงขับรถไปที่ฟาร์มของเอ็ดดี้ จากนั้นส่องกล้องดูก็เห็นว่าพวกลูกๆของเอ็ดดี้กำลังสั่งให้ชาวเต้นและทุบตีเขาด้วยไม้ ไบรอันไม่รอช้าขับรถไปที่นั่นทันที และบอกให้เฮเซลรออยู่ในรถ เมื่อไบรอันเห็นเอ็ดดี้ที่คอกวัว เขาถามทันทีว่าทำไมนายลักพาตัวชาวไป แต่หมอนี่ก็โกหกหน้าด้านๆครับ ว่าชาวมาที่นี่เอง จากนั้นเอ็ดดี้ก็เรียกชาวออกมา ซึ่งสภาพเขาแย่มากและถูกล่ามด้วยโซ่ ไบรอันจึงขอร้องให้ปล่อยชาว แต่เอ็ดดี้ก็ไม่สนใจและบอกว่ามันเป็นของเขา จากนั้นเอ็ดดี้ก็ไล่ให้ไบรอันกลับไปซะ ไบรอันจึงเข้ามาถามเพื่อนของเขาว่าโอเคไหม ชาวจึงโอดครวญว่าเขาอยากจะกลับบ้านครับ แล้วสองสาวก็ตะโกนเรียกไบรอันเยาะเย้ยเขา จากนั้นก็บอกว่าพ่อของพวกเธอจะเผาชาวที่งานเลี้ยงรอบกองไฟ นี่ทำให้ไบรอันไม่อยากจะเชื่อ แต่เขาในตอนนี้ขี้ขลาดเกินกว่าจะช่วยชาวได้ครับ เขากลับมาที่บ้านมองดูห้องประดิษฐ์ของเขา รำลึกถึงตอนที่เขาได้สร้างชาวขึ้นมา เฮเซลจึงถามว่าเขาจะช่วยชาวยังไง แต่ไบรอันก็ไม่รู้ครับ เพราะเขากลัวจะถูกเอ็ดดี้ทำร้าย เขาไม่มีทางสู้เอ็ดดี้ได้แน่ เฮเซลเธอจึงบอกว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์ คุณก็ใช้จินตนาการของคุณประดิษฐ์อุปกรณ์เพื่อจัดการกับหมอนั่นซะเลยสิ นี่ทำให้พระเอกของเราได้ไอเดียครับ ทั้งคู่จึงร่วมมือกันประดิษฐ์สิ่งของเพื่อนำไปช่วยชาว ต่อมาในคืนงานเลี้ยงรอบกองไฟ ชาวบ้านต่างรวมตัวกัน ไบรอันกับเฮเซลก็ไปที่นั่นด้วย โดยไม่สนว่าเอ็ดดี้จะขู่ห้ามไม่ให้พวกเขามา เฮเซลเธอให้กำลังใจไบรอันอีกครั้ง จากนั้นเธอก็จูบเขา ไม่นานเอ็ดดี้ก็มาถึง พร้อมชาวที่กำลังร้องไห้ เอ็ดดี้ตะโกนถามว่ามีใครอยากเห็นเจ้าหุ่นนี่ถูกเผาไหม ชาวบ้านต่างก็ร้องเชียร์ให้เผาใหญ่เลยครับ เพราะไม่รู้ว่าเป็นหุ่นยนต์เพื่อนของพระเอก เอ็ดดี้ไม่รอช้า เขาเริ่มจุดไฟเผาทันที เพื่อเป็นการเปิดงาน ไบรอันจึงรีบไปที่ด้านหลังของกองไฟ และพยายามลากชาวออกมา ก่อนที่เขาจะถูกไฟเผา แต่ไอเอ็ดดี้ก็สังเกตเห็นพวกเขา และเริ่มขับรถไล่ตามทั้งสาม มันพยายามใช้ประทัดยิงใส่ไบรอัน ซึ่งไบรอันก็พยายามสวนด้วยปืนกระหล่ำปี แต่ก็ยิงไม่ออกครับ ไม่นานรถของทั้งสามก็ต้องหยุดเพราะลูกๆของเอ็ดดี้จอดขวางทางเอาไว้ จากนั้นเอ็ดดี้มันก็สั่งให้พระเอกนำตัวชาวกลับไปที่กองไฟซะ แต่ไบรอันก็เถียงหัวชนฝาครับ เสียงทะเลาะกันทำให้ชาวบ้านแถวนั้นออกมาดู แต่เอ็ดดี้มันก็ไม่สนและเข้าไปผลักไบรอัน ชาวบ้านจึงเริ่มต่อว่าเอ็ดดี้เพราะพวกเขาทนไม่ไหวแล้วกับความกร่างของครอบครัวนี้ แต่เมื่อเอ็ดดี้ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ไบรอันจึงบอกให้ทุกคนถอยไป จากนั้นเขาก็ปลดกระดุมเสื้อคลุมออก เอ็ดดี้มันคิดว่าไบรอันจะท้าต่อย มันก็ได้ใจสิครับ เพราะมันคิดว่ามันชนะแน่ แต่แล้วพอมันเข้าไปหาไบรอัน สิ่งประดิษฐ์ของเขาก็พุ่งออกมากระแทกเอ็ดดี้จนกระเด็นออกไปไกล จากนั้นชาก็สามารถทำให้ปืนกระหล่ำปีทำงานได้ และเริ่มกระหน่ำยิงใส่ครอบครัวเอ็ดดี้จนพวกมันต้องหนีไปในที่สุด ชาวบ้านแถวนั้นตะโกนแสดงความดีใจกันทั้งสามใหญ่เลยครับ ที่พวกเขาสามารถจัดการกับพวกเอ็ดดี้ได้ วันต่อมาที่บ้านของไบรอัน เขาและชาวกำลังนั่งอยู่ในสวน ชาวสงสัยว่าทำไมไบรอันดูเงียบๆไบรอันจึงบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์บางอย่าง และเขาก็ให้ตั๋วรถไฟทัวร์รอบโลกแก่ชาว เพื่อที่จะทำให้ชาวได้เห็นสถานที่อันสวยงาม ทั้งหมดที่เขาเคยฝันถึง ชาวตื่นเต้นมากและชวนให้ไบรอันไปท่องโลกกว้างด้วยกัน แต่พระเอกของเราก็บอกว่าเขาไม่ไป เขามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่ที่นี่แล้ว นายไปเถอะ นี่คือการผจญภัยของนาย จากนั้นไบรอันและเฮเซลก็ไปส่งชาวที่สถานีรถไฟ ก่อนที่จะขึ้นรถ ชาวก็อยู่และพูดว่าโฮโนลูลู จากนั้นก็ให้ภาพวาดเป็นของขวัญแก่ทั้งสอง ขอให้ทั้งสองมีความสุข ชาวบอกกับไบรอันว่าเขาจะคิดถึงไบรอันและเฮเซล ไบรอันก็บอกว่าเขาจะคิดถึงชาวเหมือนกัน จากนั้นทั้งคู่ก็กอดกัน ก่อนที่รถไฟจะออกจากสถานี เป็นการเริ่มต้นท่องโลกกว้างของชาวครับ แล้วหนังก็จบลง